ท็อปสุดในรุ่นเลยนะคะสำหรับ CR-V Gen 5 2.4 EL รถปี 2021 ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นค่ะ ใครมองหาอยู่นะคะ 7 ที่นั่งขับ 4 ราคาย่อมเยาวันนี้จัดมาให้ดูเลยกับค่าย Honda ค่ะ คันนี้ได้รถปี 2021 แท้ไมล์แท้โรงงานแค่หลักหมื่น สภาพตัวรถยังไม่ได้เก็บงาน 100% เต็มนะคะ วันนี้จะพามาดูเลย สภาพแรกเข้าของบริษัทเพชรยนต์นะคะ รับเข้ามาสวยเดิมแค่ไหน ดูจากภายในได้เลยนะคะ ได้เป็นตัวเบาะหนังปรับไฟฟ้าออปชั่นจัดเต็มมาให้หลังคาสลูปขับ 4 ด้วยนะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้ได้สบายมากเลย ปีใหม่นี้ใครมองหารถกลับบ้านอยู่จัดได้เลย คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาพร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้น 1.29% สนใจดูคลิปนี้ให้จบค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาจะเจอกับนุชอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง SUV Honda มือ 2 นะคะ กับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้มาเจอกันที่เดิมเลยนะคะสำหรับสาขาใหม่ของเรานะคะสุวินทวงศ์ 46 นะคะ วันนี้พามาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะบอกเลยคันนี้เป็นตัวท็อปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับ Honda CR-V Gen 5 คันนี้ยังปรับสภาพไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ บอกเลยว่าสภาพเนี่ยค่อนข้างสวยนะคะ รถเพิ่งรับเข้าร้านมานะคะ เดี๋ยวนุชจะพาดูรายละเอียดบอดี้โครงสร้างของตัวรถนะคะ ว่าสภาพน่าใช้แค่ไหนบ้าง และต้องมีตรงไหนที่เก็บงานเพิ่มเติมนะคะ ดูคลิปให้จบเลย เดี๋ยววันนี้นุชจะพามาดูรถมือ 2 สภาพสวยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวนี้เลยสำหรับตัวนี้นะคะได้เป็นตัว 2.4 EL ขับ 4 ค่ะพี่ๆค่ะกับราคา 879,000 บาทเท่านั้น รถปี 2021 มือเดียวเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นรถหน่วยงานเข้ามาด้วยสำหรับใครที่มองหา CR-V Gen 5 ขับ 4 นะคะ 4 Wheel คันนี้ขึ้นเหนือร่องใต้ได้สบายมากเลยและที่สำคัญนะคะ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 14,500 บาทเท่านั้นเอง พร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษเลยนะคะ 1.29%ใครสนใจดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดด้านหน้ากันบ้างค่ะสำหรับตัวนี้ได้เป็นตัว minor change แล้วนะคะ หรือว่าท็อปสุดเลย มากับกระจังหน้าสีดำเงาเนี่ยพร้อมไฟหน้าเป็นแบบ Full LED แล้วเรียบร้อยพร้อมไฟ Daytime Running Light อยู่ในชุดโคมเดียวกันสภาพสวยๆเลยกันชนหน้าไม่มีริ้วรอยนะคะ สภาพอยู่ในแบบสมบูรณ์มากๆค่ะ และโป่งซุ้มล้อคันนี้นะคะ อยู่ในสภาพเดิมจากโรงงานแล้วเรียบร้อยค่ะ ไม่มีการโดนชนมาแน่นอน สภาพสวยๆเลยได้แม็กเดิมโรงงานมาให้แล้วยางปี 2023 ทั้ง 4 เซนนะคะ ดอกยางเนี่ยมีดอกยางแบบวิ่งใช้งานได้ระยะยาวเลยนะคะแม็ก 18 สภาพสวยๆเลยสำหรับรุ่นตัวท็อปนะคะเขาจะมีตัวแม็กเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย ซึ่งดูแบบเผินๆจะเป็นรูปดอกไม้นะคะคันนี้ก็มีมาให้สภาพสวย โป่งซุ้มล้อไม่มีประวัติพลิกคว่ำเหลี่ยมสั่นต่างๆ มาในสภาพเดิม เก็บงานนิดนึงนะคะ รอยสีตรงนี้นะคะเดี๋ยวนุชดูแลให้นะคะ รถเพิ่งรับเข้าร้านมานั่นเองนะคะ กระจกรอบคันได้ part เดิมแล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆขานี่เลย part เดิมนะคะ แล้วก็ส่วนกระจกมองข้างด้านนี้นะคะ ยังไม่มีการเก็บงานนะ เพราะว่า ริ้วรอยขูดนิดนึงนะคะนุชดูแลให้นะคะแล้วก็ส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็ถือว่ารายละเอียดเนี่ยค่อนข้างครบเลยนะคะตัวสีต่างๆนะคะดูจากด้านข้างนะคะสีไม่มีผิดเพี้ยนเลยกระจกรอบคันเนี่ยได้เป็น part เดิมจาก Honda มาแล้วโป่งซุ้มล้อสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะไม่มีริ้วรอยพลิกคว่ำชนหนักมานะคะสภาพสมบูรณ์กระจกรอบคัน part เดิมแล้วเรียบร้อยนะคะมาดูรายละเอียดภายในกันบ้างสำหรับรายละเอียดภายในคันนี้นะคะตกแต่งโทนสีดำนะคะภายในพรีเมียมหรูมากๆนะคะสำหรับตัวโฉมนี้และได้เป็นตัวเบาะหนังขนาดใหญ่เลยเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ามาให้แล้วคู่หน้าเลยพวงมาลัย multifunction มาพร้อมจอกลางนะคะรองรับ Apple CarPlay นะคะ Android Auto เกียร์ออโต้นะคะที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายมีมาให้แล้วเรียบร้อยเลยด้านหน้าตัวรถดีไซน์พรีเมียมนะคะด้วยลายไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขามาในสภาพเดิมซอกประตูหัวน็อตเมคอาร์คต่างๆนะคะอยู่ในสภาพเดิมโรงงานไม่มีริ้วรอยพลิกคว่ำชนหนักมานะคะนี่เลยโครงสร้างต่างๆของตัวรถจะมาในอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะแล้วก็แผงประตู ริ้วรอยเก็บงานนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราเก็บสปาให้ และในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูเสา B ค่ะพี่ๆน็อตเมคอาร์คแต่ละจุดนะคะมาในสภาพเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยเลยนะคะแผ่นเพจสีดำมาในสภาพเดิมจากโรงงานแล้วนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะคะสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ที่มาของรถได้ชัดเจนเลยโป่งซุ้มล้อต่างๆนะคะอย่างที่เห็นเมื่อกี้ไม่มีรอยพลิกคว่ำมานะคะแล้วก็คันนี้ได้หลังคาสลูปมาด้วยนะคะบอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มขับ 4 แล้วภายในพรีเมียมหรูเลยนะคะเป็นรุ่น 7 ที่นั่งที่ยอดขายดีมากๆเลยนะคะขึ้นเหนือลงใต้ได้สบายและในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะได้เป็นตัวเบาะหนังสภาพสมบูรณ์มากๆเลยแอร์ตอนหลังมีมาให้มาพร้อมกับที่ชาร์จโทรศัพท์นะคะก็เสียบสาย USB ด้านหลังมีเพิ่มเติมมาให้เลยภายในกว้างตัวเบาะพับลงได้นะคะเป็นรถบ้านได้แถวที่3บอกเลยว่าตัวเบาะใหญ่แบบนี้เลยนั่งสบายไม่มีแออัดนะคะด้านซอกประตูคันนี้มาในสภาพเดิมจากโรงงานเลยนะคะโครงสร้างน็อตแต่ละจุด ไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนเลยโครงสร้างสเปคเดิมแบบนี้นะคะการันตีให้เลยความสวยเดิมคันนี้จัดเต็มนะคะตัวท็อปสุดเลยนะคะขับ4แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ถือได้เลยว่าหาค่อนข้างยากนะคะสำหรับ CRV ขับ4 2.4 EL นะคะคันนี้ได้เป็นตัวท็อปเลยของตัว Gen 5 พี่ๆขารถสวยการันตีโครงสร้างมาให้ทั้งรอบคันเลยนะคะและในส่วนของรายละเอียดไฟท้ายด้านหลังนะคะได้เป็นไฟท้าย LED เต็มระบบมาให้แล้วพร้อมโลโก้ CRV นะคะแล้วก็สัญลักษณ์นะคะตัว 4 Wheel ด้านหลังนะคะ 4WD ก็มีมาให้สภาพสวยๆแบบนี้เลยไฟท้าย LED เต็มระบบมาให้แล้วนะคะไม่มีร่องรอยแตกร้าวกระจกด้านหลัง part เดิมสปอยเลอร์หลังมีมาให้ครบประตูด้านหลังเปิดปิดระบบไฟฟ้ามาให้แล้วเช่นเดียวกันค่ะพี่ๆขานี่นะคะและนี่คือสภาพแรกเข้านะคะยังไม่มีการสปาหรือว่าเก็บงาน 100% เต็มเดี๋ยวเราจะมีการสปาให้รอบคันอีกหนึ่งรอบนะคะพี่ๆขาแล้วก็ด้านไฟท้ายเนี่ยมาในสภาพเดิมเลยโครงสร้าง สวยๆนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ โครงสร้างสภาพสวยเลยนะคะ สนใจรายละเอียดคันนี้ติดต่อเข้ามาด่วนได้เลย เบาะด้านหลังสามารถพับลงได้นะคะขนสัมภาระได้นะคะ กระเป๋าเดินทางได้ 4-5 ใบกันเลยเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถก็อยู่ในสภาพเดิมๆด้วยนะคะ นี่สีโป่งซุ้มล้อทั้ง 4 ล้อนะคะ ไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักมาสภาพสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้าง กว้างเลยนะคะ แล้วก็แอร์ตอนหลังมีมาให้สภาพสวยแบบนี้นะคะ เย็นเจี๊ยบนั่งสนุกแน่นอนนะคะ เครื่องยนต์ดีขับสนุกด้วยนะสำหรับรุ่น CR-V Gen 5 ขับ 4 คันนี้นะคะ แล้วก็ภายในออปชั่นจัดเต็มมาให้เลยนะคะสำหรับภายในเดี๋ยวเรามีการสปานะคะ ฉีดฆ่าเชื้อให้เพิ่มเติมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ซอกประตูทั้งสองข้างน็อตเมคอาร์คแต่ละจุดมาในสภาพเดิมสติกเกอร์ต่างๆ มีติดตั้งมาให้เห็นแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะในส่วนของรายละเอียด ตัวนี้เลยนะคะออปชั่น พวงมาลัย multifunction มีมาให้ foot control นะคะ push start มีมาให้หมดแล้ว ระบบรับสายวางสายสั่งงานด้วยเสียง Siri ไมล์82,893 กิโลนะคะ เป็นไมล์แท้โรงงาน คันนี้รถหน่วยงานนะคะ อย่างที่บอกไปเลยสามารถเข้าศูนย์เช็คตัว เลขไมล์ได้นะคะ แล้วก็โครงสร้างต่างๆได้ ด้านหน้าจอค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบ Air Auto Gear Auto มีมาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กล้องถอยหลังนี่เลยดูสามมุมมองได้นะคะโอ้โหสวยมากคันนี้นุชบอกเลยว่าสภาพสวยเลยดูในส่วนของตัวแผนที่ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Honda Lane Watch มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ใช้งานได้แต่ว่ากระจกฝั่งโน้นไปเก็บงานอยู่นะเพราะว่ามีรอยถลอกนิดนึงนะคะ เราเก็บงานให้นะคะ ภายในก็ถือว่าไม่ต้องมีอะไรเก็บงานเพิ่มเติมแค่สปาเท่านั้นเลย เพราะว่าตัวเบาะต่างๆเนี่ยก็อยู่ในสภาพเดิมไม่มีร่องรอยฉีกขาด ไม่ต้องเก็บเบาะอะไรเพิ่มเติมและคันนี้นะคะ พร้อมปล่อยกันเลยนะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ inbox เข้ามาหานุชได้เลยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับรุ่น CR-V นะช่องนี้จะรวมนะคะ SUV ของค่าย Honda ไว้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นตัว CR-V นะคะหรือว่า HR-V และ Honda Mobilio นะคะ BRV ต่างๆเนี่ยรู้จะมารีวิวให้ดู แต่สำหรับตัวนี้ถือว่าเป็นรถตัวแบบหายากเลย เป็นรถ rare item อีกหนึ่งรุ่นเลยที่ไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยนะคะ ใครสนใจนะก็ติดต่อเข้ามาดูรถได้เลยค่ะ CR-V Gen 5 นะคะ 2.4 EL ปี 2021 ค่ะ ราคา 879,000 บาท สนใจติดต่อทักแชทได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะพี่ๆค่ะ รับรองได้ไปคันนี้ สวยคุ้มค่าประหยัดจากป้ายแดงไปเกือบ 50% กันเลยนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้ inbox ได้เลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องกันบ้างนะคะว่าสภาพสวยสมบูรณ์แค่ไหนไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์นะคะ 2.4 ลิตร ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 173 แรงม้ากันเลยนะคะ อยู่ในสภาพเดิมแบบนี้ หน้าห้องเครื่องไม่มีการเปลี่ยนเครื่องย้ำเครื่องมาสภาพหน้าห้องเครื่อง สวยแห้งสนิทไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันไหลซึมมาแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆเลย น็อตยึดฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ ฝากระโปรงเดิมค่ะ ไม่มีร่องรอยโดนแกะไขงัดแงะแผ่นกันความร้อนมาในสภาพที่สมบูรณ์เลย ใครมองหาอยู่นะคะสำหรับ CRV Gen 5 มือ 2 ตัวท็อปนะคะขับ 4 วันนี้นุชจัดมาให้ดูคันสุดท้ายแล้วนะคะ บอกเลยว่านานๆจะมีเข้ามาทีนะคะรถนี้มีเข้ามาทั้งหมด 2 คัน ขายไปแล้วคันหนึ่งนะคะ เหลือคันนี้คันสุดท้ายเลยพี่ๆขาไมล์80,000 รถปี 2021 แท้ด้วย รถหน่วยงานประวัติศูนย์เข้าศูนย์ทุกระยะการใช้งานค่ะ สนใจเรียบเพิ่มเติมโทรได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้นะคะ ฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ SUV มือ 2 เข้าใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ